สวัสดีค่ะมาค่ะ ดื่มกาแฟเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเสียงแตกโคบๆก็เพิ่งตื่นนอน <coughs> เสียงตอนเช้าๆเนาะค่ะมากาแฟ นั่งจิ้งไปจิ้งมาเพราะว่าอันกล้องวิดีโออัดก็เลยเทกาแฟอันมาค่ะ เบิ่งหน้ากล้องก็เบิ่งไอ้ปรับหน่อยดู อ่ะเอาแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ แบบม่วนๆเลยจ้ะกาแฟค่ะกาแฟ สวัสดีอันเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนนะคะเด้อ คลิปไม่ตั้งใจอัดเนาะค่ะเนาะกำลังนั่งจิ้งค่ะ ตื่นลงมาเมื่อกี้เลย ต้มกาแฟสุก นั่งจิ้งพันเหลียวว่าเพราะว่ากองอัดแล้ว <laughs> กองอัดก็อัดเลยเนาะค่ะเนาะ มา กาแฟหอมๆค่ะ ข้างนอกอากาศเย็นเลยค่ะสิบห้า สิบสี่ สิบห้าองศาประมาณ ลมพัดแรงก็ลมเย็นๆก็ ต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆนะคะนะถ้าออกข้างนอก หมดไปแล้วค่ะอีกหนึ่งถ้วยของวันใหม่เนาะจ้ะเนาะ อ่ะ เออ Tuptaphafan ก็อวยพรให้ทุกบ้านทุกครอบครัวมีความสุขนะคะเนาะกับมื้อมื้อวันมื้อสุขภาพแรงแข็งแรงกันทุกบ้านทุกคนนะจ๊ะเด้อ พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ